สมะ ออนทัวร์ครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เรามาที่นี่ครับ วัดอะไรเอ่ย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
วัดชมภูเวกครับ ทางด้านขวามือของเรานี่ครับ วัดชมภูเวก เนี่ย ศาลาสวดศพเป็นตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาชมโบราณสถานเก่าที่นี่ครับ วัดชมภูเวก วัดชมภูเวก อำเภอท่าตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีครับ ภายในวัดครับ จอดรถล่มด้วยที่นี่ ศาลากำลังก่อสร้าง สถานที่จอดรถ วัดชมภูเวกจังหวัดนนทบุรี นี่เป็นอะไรเอ่ยน่าจะเป็นหอระฆังครับ โอ้โห หูกวางครับเนี่ย ใหญ่มาก
ตรงไปทางซ้าย
หอระฆัง เข้าไปชมด้านในวัดกัน หอระฆังสวยมากเป็นไม้ครับเนี่ยแล้วเป็นลายไม้ด้วยนั่นนะ เจ้าตากสิน ทำบุญลงศพ หลวงพ่อหยกขาวนะ อุโบสถเก่าใหม่ หินหยกเขียว ร่มรื่นครับ มีศาลากลางน้ำด้วย พาชมบริเวณรอบวัดกันก่อน สถานที่รับกิจนิมนต์ ห้ามให้อาหารนกกรุณาถอดรองเท้าด้วยครับ พระแม่ธรณี เป็นศาลานี่ฮะ ฟรีดอยู่นี่เองครับโบสถ์เก่า เจดีย์ใหญ่อยู่นี่ครับ เจดีย์เก่าอยู่ด้านนู้นครับ เดี๋ยวเราดูประวัติกันนิดนึงวัดชมภูเวก สร้างขึ้นโดยชาวมอญในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช 2225 ถึง 2300 เอกสารอ้างอิงหนังสือเมืองโบราณ นี่ ภาพนี้ครับ มีโบสถ์ใหม่โบสถ์เก่า โบสถ์ใหม่ด้านซ้ายครับโบสถ์เก่าด้านขวาเนี่ย แผนผังวัดก็มีครับเนี่ย แผนผังวัด อันที่สองนี่ครับโบสถ์เก่า อุโบสถโบราณสถาน อันที่สามคือวิหารโบราณสถาน เนี่ยดูด้านหลัง อันที่สี่อุโบสถใหม่ แล้วก็มีเนี่ยรายละเอียดครับ มีเสาหงส์สาม เดี๋ยวนี้เรามาชมโบสถ์เก่านะฮะ นี่คือเสาหงส์นะครับเนี่ย ให้ดูเสาหงส์ครับ นี่คือเสาหงส์ครับ จะมีหงส์ด้านบน ยอดนะยอดเสานะครับ ไป เราไปชม โบสถ์เก่ากันครับ แปลกดีครับเนี่ยอันนี้ล้อมรอบเจดีย์ เนี่ย ดูความเก่าสิครับ เจดีย์เก่า ผุพังไปตามสภาพนะ อิฐนั่นก่อนนี่นะ
แกว่ากัน3:30นั่นเนี่ยมันสั่งเขาจะมาขอกราบเขาจะถ่ายละคร
อ๋อครับ บริเวณด้านนอกครับ เดี๋ยวเราเดินสักรอบหนึ่งครับ นี่ จะประมาณนี้ ความเก่าความใหม่ฮะอยู่ใกล้กันนี่ สังเกตครับตรงนั้นให้นะ โอ้โห อันรุ่นใหม่แล้วครับ เก่าอยู่นี่ครับ ลายดอกไม้สวยเชียว ตูเก่า เมื่อน่าจะมีลอดโบสถ์ด้วยฮะไม่มีทางลงไปแต่เราไปจุ่มมันครับ ผุพังลงไปฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมทางด้านนี้ก่อน อันที่นี่ข้างหน้าข้างหลัง เปิดแล้วปิดด้วย โอ้โห สวยมากครับ ห้ามไม่ต้องจุดธูปเทียนที่นี้ ดูดิครับเนี่ย เป็นลายเก่าๆ ลบรอยไปตามสภาพเนาะ เนี่ยฮะ ให้ดูเป็นสีเนี่ย เป็นลวดลายที่เขาเขียนไว้นะ โอ้โห ชอบภาพเขียนกันภาพเขียนก็จะสวยมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาชมอันนี้ต่อครับ ทางนี้น่าจะใหญ่กว่าหลังนู้นครับ หลังนู้นมีประมาณ3ประตู3หน้าต่าง อันนี้ก็3หน้าต่างแต่รู้สึกจะขนาดจะใหญ่กว่าหน่อย หลังคา ดินขออะไรเนี่ย
เดี๋ยว61ก็ลุงละทอนอีกนิดทอนอีกนิด
ถ้าอย่างนี้หนึ่ง โอ้โห อันนี้ภาพวาดชัดกว่าครับเนี่ย ข้างในสวยจัดเลยอ่ะ เนี่ย ดูดิ ร่องรอยหลังคาเนี่ย ห้ามจับผนังอะเวลาจับแล้วมัน สีที่เคยวาดเนี่ยมันก็จะ หลุดลุ่ยออกมานะเนี่ย ห้ามถ่ายละครด้วยนะเนี่ย ปิดเวลา 17.00 โอเค สวยงามครับ ใช้ได้เลยครับเนี่ย ดูยิบจ้อยจินตนาการ มันเป็นเรือเลยนะ หน้าต่างเป็นแบบไม้ฮะ ตามแบบฉบับ เป็นนี่ เนี่ย มีนกนี่ด้วย สวยมากครับ รายละเอียดเขาเก็บรายละเอียดเยอะครับเนี่ยรูปเนี่ยภาพวาดเนี่ย ไปฮะ พามาเข้าโบสถ์ใหม่กันหน่อยครับ โบสถ์ใหม่ ลูกนิมิต พาลอดโบสถ์ครับ นี่ฮะ อยากลงศพ นี่ฮะบริเวณใต้โบสถ์ เป็นพระเกจิทั้งอะไรครับเนี่ย หุ่นขี้ผึ้ง แล้วก็มีทางออกครับ ลูกนิมิตลูกสุดท้ายอยู่ทางออก ระวังศีรษะครับ เนี่ย ลูกนิมิตลูกสุดท้ายครับ ปิดทองจุดที่5นะครับแล้วก็ออกมาทางนี้ครับ ฝากไว้ให้หนึ่งวัดเก่าแก่ครับ วัดชมภูเวกครับ นนทบุรี